เยลลี่เต็มเลยไฮกินเยลลี่ด้วยไหมจัง นี่ไงเปิดอย่างนี้ เปิดแล้วเจอซินนามอน อันนี้เซไฮเคยเล่นแล้วนี่อ๋อ Baby Three นี่หรอที่เซไฮอยากได้ อือหือ
อะไร
อันนี้ของจริงไหมคะ
อันนี้ของจริงค่ะ
อ๋อ
HarpHi TV HarpHi TV
ไฮโยเยลลี่เต็มเลยไฮกินเยลลี่ด้วยไหม อ๋อไม่ว่ะวันนี้เซไฮเขามาตามหาแบบว่าพวกของ DIY นะทุกคนร้านนี้เขาไม่ค่อยมา อันนี้เดี๋ยวพาเขามาแวะดู หรือเขาจะได้กล่องสุ่มจิ๋วอะไฮพี่เขามีกล่องสุ่มจิ๋วด้วยนะ
ถ้าเป็นกล่องสุ่มอ่ะจะอยู่ตลาดเดียวหมด
อ๋อ
ยายไปตลาดหมดเลย มันจะมีซองเล็กๆซองละ10 บาทก็มีจะมี
มานี่ไฮอันนี้ไม่ได้ทำนานแล้วนี่ ไม่ใช่ไหมเอาอย่าเอาที่ทำยากมากนะคะ เดี๋ยวเซไฮทำไม่ได้ นี่ไงไฮนี่ ฮะ อันนี้ ชอบแบบไหน
อยากได้สามอันนี้
ไม่ได้ค่ะ ให้สองแล้วกัน
ไม่
ให้สองให้สองเธอจะเอาสามนะทุกคนไม่ได้ เอาแค่สองพอในฮะจะเอาเลโก้อะไรนี่เอากล่องละ99 บาทนี่ไง อันนี้เป็นชินจัง
ใช่
เอาเลือกเปิดขึ้นเปิดลายออก นี่ไงเปิดอย่างนี้ เปิดแล้วเจอซินนามอน อันนี้เซไฮเคยเล่นแล้วนี่
ต้องการคิตตี้
ฮะ
อยากได้สาม
ฮะ
อยากได้สอง
ฮะ จะเอาแต่แบบนี้ใช่ไหมถ้าเอาแต่แบบนี้อย่างเดียวให้สามได้ เอาไหมล่ะ เอาไหมคะ เอาไหม
อยากได้นั้นด้วย
อันนั้นด้วยอะถ้าอันนั้นอันหนึ่ง
แล้วก็นี้ล่ะ
ก็ได้สองอย่าง
อยากได้ตัวนี้
อยากกินเยลลี่อะ <laughs> ฮะห่อเท่าไหร่30 บาทฮะจะเอาเยลลี่ทุกคน เยลลี่เต็มไปหมดอ่ะ ได้ยัง
สองตัวนี้เนาะ
ค่ะเอาไปเลือกทางนู้นต่อ นี่ค่ะวิกล่องสุ่มใหญ่มากชินจังเธอเจอยังครับ
เห็นแล้ว
อันไหนแบบไหนที่น้องไฮบอกว่าน้องไฮอยากได้บอกหน่อย
เนี่ย
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้
เบบี้ที
เบบี้
Baby Three
เบบี้ที B3 ค่ะ B3 จะเป็นวัว
อ๋อ Baby Three นี่หรอที่เซไฮอยากได้ อือหือ
อะไร
โอ้โห อันนี้ของจริงไหมคะ
อันนี้ของจริงค่ะ
อ๋อ อันนี้ตัวเท่าไหร่อ่ะ 250
อันไหนคะ 200ค่ะ
อ๋อ 250
อันนี้ของน้องค่ะ นี่ค่ะลูก
ตัวเท่าของเซไฮอยู่บ้านไหมไฮ
นี่ใส่ถุงไหมคะ
ของไฮใหญ่กว่าใช่ไหม ของไฮใหญ่กว่าใช่ไหมเอ้
แต่ว่าคนละตัว
ย ฮะ
คนละตัว
หรอ
เพราะตัวนี้มันมีหัวใจ
อ๋อมันมีหัวใจคนละแบบของเซไฮไม่มีหัวใจ ไป
มันให้จะเป็นสี
เอาไหมเอาอะไรคะ
เอากระเป๋ามา
เธออยากแต่งหน้าไงเธอไม่ได้แต่งนานใช่ไหมคะ ได้ไหมเอาไหมเอาไปเปลี่ยนเอาไปคืนพี่เขาเขาจะเอาอ่ะ
เอากระเป๋าใหม่ ไม่ให้ไม่คุ้มค่าไม่คุ้มค่า
อันนี้ 100ได้ไหมคะอ่ะ100ได้อ่ะไปเปลี่ยนไหมคะ
ไม่คุ้มค่าให้ไม่คุ้มค่า
อ่ะตัดสินใจใหม่นะอันนี้ได้ DIY สามอย่างนะอันนี้ได้ใช้เวลานั่งทำนานๆ3อย่างเลยเธอได้ DIY ไป3อย่างแต่ว่าถ้าอันนี้เธอก็ทำนาเหมือนกันเธอก็แต่งหน้าได้
ก็ได้
เอาอะไรดี
ไม่เอานี้
เอาแต่งหน้าหรือ DIY เร็วๆค่ะ ให้เลือก
เป็นไง
เอาแต่งหน้า
ไม่เอา
ไปค่ะเอาไปคืนพี่เขาแล้วก็มาเอาแต่งหน้า
กินทั้งหมดใช่
ฮะ
กินทั้งหมด
คืนทั้งหมดสิคะแต่งหน้า 100 บาทนะคะ
ไม่เอา ไม่ให้ไม่เอา
เขาอยากแต่งหน้าทุกคนเขาไม่ได้เล่นแต่งหน้านาน
ไม่ให้
เขาจะไปแต่งหน้าตุ๊กตาเขาด้วยแน่เลยใช่ไหมแต่งหน้าเธอด้วยใช่ไหมแต่งหน้าตุ๊กตาด้วยใช่ไหม
อ๋อเราไปเล่นตุ๊กตา
<laughs> นี่เมื่อกี้ไฮเอาอันนี้เหรอที่เอาอันนี้ไปใช่ป่ะเมื่อกี้
เมื่อกี้อันนี้
อ๋อเอาคิตตี้อือหือ แต่ถ้าจะเล่นอันนี้อาทิตย์หน้าค่อยซื้อ อ่ะฮะเธอได้แต่งหน้าเธอไม่ <laughs> อย่าเพิ่งไปกันสิรอตังทอนอยู่โอ้โหกินกับพี่ฮาร์ปไหมอะเยลลี่อะ
จะไม่อยากได้
เนี่ยร้านพี่เขาดูกระเป๋าก็น่ารักนะครับ กระเป๋าน่ารักเนี่ยมีของน่ารักเต็มไปหมดเลยมีผ้าห่มลาบูบู เซฮายอุ้ยไฮเห็นสติกเกอร์ยัง เห็นแล้วใช่ไหมสติกเกอร์ก็เยอะไฮแต่ว่า ลาบูบู เฮ้ยไฮอันนี้คืออะไร ไฮมาดูก่อนอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรคะ นี่คืออะไร สติกเกอร์เหรอ
อันนี้สติกเกอร์ค่ะ
อ๋อเป็นเล่มสติกเกอร์เป็นเล่มไฮสติกเกอร์เป็นเล่มค่ะ
เล่น
จบ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องไปแล้ว
<laughs> เฮ้ยไฮกระเป๋าซินนามอน ไฮ เซฮาย
พูดกับกระเป๋าให้นะ
ช่วงนี้เซฮาย ช่วงนี้เซฮายกำลังชอบซินนามอนมากๆเหมาไหม เหมาไหม
เดี๋ยว
ไปโอ้โหได้กระเป๋าแต่งหน้ากลับบ้านแล้วเนี่ย ไปเลยค่ะไปแต่งหน้าให้ดูหน่อยนะ
ไม่ต้องขึ้นรถไม่ต้องขึ้นรถ
บ๊ายบาย
แต่งหน้าให้ ตุ๊กตาที่ไอซื้อมาจากนั้นนะ
หาไปแล้วครับบ๊ายบาย
ฝนตกละไปกลับบ้าน
ฝนตกแล้ว
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ